คณิตศาสตร์
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแผนภาพต้นไม้กันนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการนับจำนวนวิธีในการทำงานอย่างหนึ่งจนเสร็จ สามารถแก้ปัญหาโดยใช้แผนภาพต้นไม้ในการช่วยหาคำตอบได้ แผนภาพต้นไม้มีสองแบบ คือ หนึ่ง แผนภาพต้นไม้ที่แตกกิ่งอย่างเป็นระเบียบ สอง แผนภาพต้นไม้ที่แตกกิ่งอย่างไม่เป็นระเบียบ นักเรียนพิจารณาตามตัวอย่างต่อไปนี้ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกัน ร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่งต้องการจัดแสดงเสื้อทั้งหมด โดยมีเสื้อสามขนาด คือ S M และ L แต่ละขนาดมีสามสี คือ สีแดง สีเหลือง และสีเขียว ร้านขายเสื้อผ้าแห่งนี้จะมีแบบเสื้อทุกขนาดและทุกสีทั้งหมดกี่แบบ สำหรับวิธีทำ เราจะแก้ปัญหาจำนวนแบบเสื้อทั้งหมด โดยใช้แผนภาพต้นไม้ ให้ R แทนสีแดง Y แทนสีเหลือง G แทนสีเขียว หาจำนวนแบบทั้งหมดของเสื้อ โดยใช้แผนภาพต้นไม้ดังนี้ จะได้ผลลัพธ์เป็นเสื้อขนาด S สีแดง เสื้อขนาด S สีเหลือง เสื้อขนาด S สีเขียว เสื้อขนาด M สีแดง เสื้อขนาด M สีเหลือง เสื้อขนาด M สีเขียว เสื้อขนาด L สีแดง เสื้อขนาด L สีเหลือง และเสื้อขนาด L สีเขียว ดังนั้น ร้านขายเสื้อผ้ามีแบบเสื้อต่างๆ เก้า แบบนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่สองกันบ้างนะคะ ต้องการสร้างจำนวนที่มีสามหลัก จากเลขโดด หนึ่ง สอง และ สาม โดยที่แต่ละหลักไม่ใช้เลขโดดซ้ำกัน จะสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวน โดยใช้แผนภาพต้นไม้ สำหรับวิธีทำ เราจะหาจำนวนทั้งหมดโดยใช้แผนภาพต้นไม้ดังนี้ค่ะ จะได้ผลลัพธ์เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบสอง สองร้อยสิบสาม สองร้อยสามสิบเอ็ด สามร้อยสิบสอง และ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ดังนั้นจะสร้างได้ทั้งหมด หก จำนวนนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าจากตัวอย่างที่หนึ่งและสอง เป็นแผนภาพต้นไม้ที่แตกกิ่งอย่างเป็นระเบียบ มาดูต่อที่ตัวอย่างที่สามนะคะ นักเทนนิสสองคนมีทักษะฝีมือใกล้เคียงกัน แข่งเทนนิสกัน ผู้ชนะคือผู้ที่ชนะติดกันสองเกม หรือชนะรวมกันสามเกม หาว่ามีกี่วิธีที่ทั้งคู่อาจจะแข่งขันกันได้จนมีผู้ชนะ สำหรับวิธีทำให้ผู้เล่นทั้งสองคนคือ A กับ B และเราสามารถหาจำนวนวิธีโดยใช้แผนภาพต้นไม้ดังนี้ค่ะ จะเห็นว่ามีจุดสิ้นสุดหรือจุดที่มีผู้ชนะ สิบ จุด ดังนั้นทั้งสองคนอาจจะแข่งขันกันได้ สิบ วิธีนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่สี่กันนะคะ ชายคนหนึ่งเล่นรูเล็ต เขามีเวลาเล่นมากที่สุดห้าครั้ง ทุกครั้งที่เล่น ถ้าแพ้เขาต้องเสียเงินหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าชนะเขาจะได้เงินหนึ่งร้อยบาท เขาลงทุนหนึ่งร้อยบาท และตั้งใจไว้ว่าจะหยุดเล่นหากเงินหมด หรือเมื่อเขาได้กำไรสามร้อยบาท หาว่าเขาอาจเล่นได้กี่วิธี วิธีทำ เพื่อความสะดวกในการเขียนแผนภาพต้นไม้ ให้ หนึ่ง แทน หนึ่งร้อย บาท สอง แทน สองร้อย บาท แบบนี้ไปเรื่อยๆ จากเงื่อนไขที่กำหนด เขาจะหยุดเล่นเมื่อเงินหมดก็คือ ศูนย์ หรือเมื่อยอดเงินเป็น สี่ ซึ่งหมายถึงได้กำไร สามร้อย บาท หรือเมื่อเล่นครบ ห้า ครั้ง โดยแต่ละครั้งยอดเงินไม่เกิน สี่ เขียนแผนภาพต้นไม้แสดงการเล่นรูเล็ตของเขาได้ดังนี้ นับปลายกิ่งแผนภาพต้นไม้ได้ สิบเอ็ด จุดปลาย ดังนั้นชายคนนี้จะเล่นรูเล็ตได้ สิบเอ็ด วิธี นักเรียนจะเห็นว่าจากตัวอย่างที่ สาม และ สี่ เป็นแผนภาพต้นไม้ที่แตกกิ่งอย่างไม่เป็นระเบียบ สำหรับวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับแผนภาพต้นไม้แล้ว ไว้พบกันครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ